คำอีกบ่อยๆแน่นอน
ฮะ แต่เมื่อกี้มาพี่ก็ไปคิมิวาแล้วนะ
คนแรกนะ
ได้พี่เป็นคนใบ้เพราะว่า
มาเดี๋ยวพี่ถือไหม
เพราะว่าพี่รู้เพลง บี เอ็น เค อยู่แล้วไง
โอเค
แล้วแต่เองเลย เอาไปเลย โอเค ห้ามดูนะเองห้ามดูยกขึ้นมาเลยว้ายด้านยังไม่เห็นใช่ไหม
เอายัง
โอเค
อย่ามองจอด้วยห้ามมองจอ
โอเคข้อแรกจับอะไรคะ
มาเดี๋ยวพี่ถือให้
หนึ่ง ซิงเกิลแรก
ก็ชอบให้รู้ว่าชอบ
ไม่ใช่
ไอตากาตา
ชื่อไทย
จัง
ชื่อไทย
ชื่อไหน
เออเวลาเราแบบว่า แบบว่าไม่ใช่ต้องการแต่ว่าเหมือนจะต้องการ
ลองไง เจอกับเธอ
ไม่ใช่
อยากจะได้พบ
แล้วก็พบอะไร
อยากจะได้พบเธอ
เออโอเคไป ไป เพลง ที่เป็นตัวย่อเป็นตัวย่อเพลงเป็นตัวย่อ เพลงเป็นแบบว่าคำย่อ
เพลงเพลงเพลง
คืออะไร
แพนเค้กร้องทั้งวัน
ไม่เป็นไรมอมอรอมอมอรอ
มามาเออโอเค เออขอบคุณมากเลยอ่าแล้วก็เพลงที่เหนื่อยเหนื่อยคำแรกเป็นแบบว่า
พูดตัวเองแพ้นะ
เฮ้ อันนี้พี่ทำอะไรอยู่
กระโดด
เอออะไร
กระโดด
โดดอะไรอ่ะ
จัม
โดดอะไร
โดดยาง
ไม่ใช่เพลงนี่ เพลง
โดด
เพลงอีสาน
เออโดดดีดง
เออ
คิดคิดเยอะคิดเยอะ
แล้วก็อันนี้ อ๋อเพลงที่ชื่อญี่ปุ่นยาวๆอ่ะ เป็นเป็น verb เวลาเราแบบว่า แบบว่ารักใครสักคนหนึ่งเราจะรู้สึกอะไรเวลาเราห่างกับเขา
คิดถึง
เออไป ไปเลย
ถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วก็อันนี้ <coughs> เป็นสัตว์ เพลงใน theater ทีมบีเป็นสัตว์
แม่มด
ไม่ใช่
อ่ะ
เป็นสัตว์แบบน่ารักจิ้วๆเป็นสัตว์เป็นสัตว์แบบยิงๆหน่อยยิงๆแต่ก็มีขน
แมว
แมวอะไรแล้วก็ที่เนี่ย ที่พารากอนอ่ะ
แมวไทย
ไม่ใช่พารากอนพารากอนคืออะไรพารากอนคืออะไรชื่อภาษาไทยประเทศไทยไปก่อนเออครบแล้ว
เจอสยาม
เย้ใช้เวลาทั้งหมด
เอ๊
สี่สิบวิ
แล้วหนึ่ง
ฮะ ว่าไปแล้วสี่สิบวิไม่จริงหรอ
หนึ่งนาทีสี่สิบวิ
ว้าหนึ่งสี่สิบวิเย
ว้าว
้ อุ้ยสนุก
ต่อไปใครคะ
ต่อไปคู่ที่สาม
เราเราเหรอเฮ้ยพี่ไปยากว่ะ
มาเอาไม้โอนี้
พี่เนยหนูเชื่อในตัวพี่นะคะ โอ้ได้เลยค่ะมาโอนิกิริ ฮะพี่ต้องนั่งไหนอะ ต้องเชียร์หนูด้วย
ต้องลุ้นให้พี่เนย
หนูมีตัวช่วยไหม
ไปให้ได้
เอาเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
หนึ่งเลยหนึ่งเลยโอ้ย
โอเค จับเวลายังคะจับเวลายัง
เวลาไปเมืองนอกต้องขึ้นอะไรคะ
ต้องบิน
ชื่อเพลง ชื่อเพลง
สามร้อยสิบวัน
แบะ
สามร้อยหกสิบห้าวันกับเครื่องบินกระดาษ
เอ
เยี่ยมเลย
อ
เออหกหนูหน่วยสิบร้อยพัน
หมื่นหมื่นเส้นทาง
ว้าวแสดงว่ารู้จักทุกเพลงแล้วล่ะอย่างเงี้ย
อ้อยหิวจังเลยอ้ำอ้ำ
กิน
ของหวาน ของหวาน กลมๆ พี่เนยใบยากอ่ะใบยากไปอ่ะเหรอ
คุกกี้คุกกี้โคอิซูรุฟอร์จูนคุกกี้
เออ
เออคุกกี้เสียงไทาย
เออถูก ค่ะ
ไปยาก
ไปยากเหรอ
เออ
ใส่กระโปรงใส่กระโปรง
สเกิร์ตฮิราริ
ชื่อไทยชื่อไทยอุ้ยแต่ว่ากระโปรงมันพอพอมันโดนลมแล้วมันเป็นไงแบบ
คิ้ว
เฮ้
เออ
ย
เฮ้ยโอ้
ไม่ธรรมดา
เพลงเพลงในเทเตอร์นะ แบบว่าใส่เวลาจะไปขโมยของ
จอมโจรปล้นรัก
เอ้ย
จำชื่อไทย
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ได้มากกว่าพี่อีกเฮ้ย
เฮ้ย
คือได้คู่ได้ที่หนึ่งมีรางวัลไหมคะ ไม่มี แต่ว่าโดนลงโทษ
เฮ้ย พี่บอกแล้วแค่อ่อนๆให้เขาหน่อย
เฮ้ย เพลงพี่เนย
ไม่ร้ายแต่น่ารักนะโอเคค่ะโอเค
คนคอนเซ็ปต์นิดนึงเรารู้จักใช่ปะ
โอเคได้ เออแล้วน้องเก่งวิแต่ว่าน้องได้หมดเลยอ่ะ
ได้ได้ เฮ้ยรู้จักทุกเพลงเลยจริงๆเหรอ
ก็ก็ทุกเพลงค่ะ เพราะว่าตามฟังทุกเพลงอยู่
โอ้
โอ้ยประทับใจ
ย ชอบตั้งแต่ช่องไหนเมื่อไหร่อะ
ยอดเยี่ยม
บี เอ็น เค
หนูหนูไม่ได้ตามนานขนาดนั้นค่ะ แต่ว่า
ศึกษา
ใช่ก็
โอ้
นี่แหละคนทำกันบ้าน
ฟังบ้าง
เยี่ยมมาก
ยอด
ไหนลอง Let You Go หน่อย
I'm got to let you go
อ้าวได้
หนูชอบหนังเรื่องนั้นมากเลย พี่เจนิสเล่นดีมาก
ว้า
ประทับใจ
เยี่ยม
สุดยอด
น้ำตาไหลเลย
เฮ้ย